สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ViewVi and Bambi Channel นะคะ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่สองแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะเป็นขัดใจสั้นๆนะคะเวอร์ชั่นของพวกเราสามคนค่ะแต่ว่า เพื่อนๆนะคะที่มาอัดกับวิวนะคะไม่ใช่แบมกับพิมพ์นะคะแต่เป็น พี่เนยกับน้องเนมค่ะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ในสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวสไลม์นะคะที่ ทำเล่มกับทำเล่มขออภัยค่ะทำเล่นนะคะแล้วก็ เป็นสูตรของทางร้านนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ สำหรับสูตรแรกนะคะเป็นสูตรมัตตบะโรตีนะคะเป็นสูตรของร้านบิวกับแบมแล้วก็พิมพ์นะคะเป็นสูตรของ ทางร้านค่ะ เนื้อเนียนยืดฟูด้วยนะคะ นุ่ม ไม่ติดมือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองอันนี้ไม่ใช่สูตรทางร้านนะคะแต่ว่า ก็สูตรนี้ก็จะขอไม่สอนนะคะเพราะว่า มันมีส่วนผสมของสูตรมันตบะโรตีอยู่ด้วยนะคะ เอาสูตรชูครีมกับ มัตตบะมาผสมกันนะคะ ยืดนะคะแผ่บาง ฟูจิ้มฟิน ชื่อนี้ก็เลยได้ชื่อสูตรว่า Cloudy Choux Cream ค่ะ Cloudy นะคะ Cloudy Cloudy Choux Cream เดี๋ยวเรามาดูสูตรต่อไปกัน สูตรต่อไปเป็นอันนี้ สูตร ปุยนุ่นที่จริงสูตรนี้คือสูตรถ้วยฟูนะคะแต่ มันทำแล้ว มันได้เนื้อแบบนี้อะค่ะมันกลายเป็นปุยนุ่นไปเลย ยืดนะคะ จิ้มฟินนะคะ แผ่บาง แผ่ได้ เงี้ยว ค่ะ สูตรต่อไปเป็นเอิ่มสูตรนี้ค่ะ สูตร อะไรนะ ลืมชื่อสูตร สูตร เอิ่ม ลืมชื่อสูตรแล้ว สูตรถ้วยฟูแล้วกันนะคะ อ๋อ นั่นแหละชื่อสูตรอะไร สูตรถ้วยฟูนี่แหละค่ะ ถ้วยฟูหมากฝรั่งนะคะ คือเนื้อมันจะได้คล้ายๆหมากฝรั่ง แต่ว่ามันเวลาเล่นแล้วมันจะเป็นถ้วยฟูนะคะ แต่เวลาเนื้อจริงๆแล้วมันจะเหมือนหมากฝรั่งด้วย ที่จริงนะคะ ส- สูตรนี้เป็นสูตรใสผสมกับถ้วยฟูอะค่ะ มันเป็นที่เราเอามันมาผสมกันนะคะ เพราะว่าพี่ของวิวนะคะ มาเล่นที่บ้านด้วยกันหลายคนเลยแล้วทำสไลม์สูตรใสสีชมพูมันติดมือ เอามาผสมกับถ้วยฟูสีเขียวนะคะ ก็เลยได้เนื้อแบบนี้อันนี้ก็ไม่ใช่สูตรทางร้านนะคะ อันนี้สอนได้นะ สูตรต่อไปเป็นสูตรนี้ มัตตบะโรตีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละสูตรกัน คือวิธีทำอะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีทำไม่เหมือนกัน สูตรผสมไม่เหมือนกันเลยอะค่ะ แล้วก็เนื้อต่างกันด้วยนะคะ อันแรกที่รีวิวไปนะคะ มัตตบะของทางร้านคือ เนื้อมันจะนุ่มๆ ฟินๆ อันนี้เนื้อมันจะหนึบหนับ หนึบหนับฟูๆเหมือนกัน เนื้อนี้มันจะหนึบหนับกว่า แน่นกว่า สูตรนี้สอนได้นะคะ มัตตบะ อันนี้สูตรต่อไป เป็นสูตรขุ่น อันสุดท้ายนั่นนะคะ สูตรขุ่นในสูตรขุ่น สูตรชูครีม นี่คือสูตรชูครีมนะคะ ที่ไม่ได้ผสมอะไรเลย ทำไว้อันนี้ ใส่กากเพชรกับโฟมนะคะ โฟมพาร์ตี้ คือถ้าใครอยากจะสั่งสไลม์ร้านวิวนะคะ ก็ คือใส่โฟมเพิ่ม ห้า บาท กากเพชรเพิ่ม สิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นกากเพชรสีเงินนะคะ เดี๋ยวเวลาแผ่มันจะมีกากเพชรนะคะ นี่ค่ะ ไว้ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาพูดคุยกันท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสูตรใส สูตรทางร้านนะคะ อุ๊ยอุ๊ย คือสูตรนี้ก็ ไม่สอนนะคะ สูตรชูครีมอันนี้ก็ไม่สอนนะคะ ลืมบอกไป อันนี้สูตรเจลลี่นะคะ สูตรทางร้าน คืออันนี้มันเหลวอะค่ะ ทำไมถึงเหลว ที่จริงนะคะ ถ้าเป็น จริงๆแล้วมันไม่เหลวค่ะ แต่ทีนี้ ตอนที่ลองคิดสูตรดูนะคะ ทำมันเหลวอะ ใส่น้ำยาทำสไลม์น้อย แล้วก็ มาใส่ baby oil ค้างไว้นะคะ ก็เลย ก็พอใส่ baby oil แล้วก็ไม่ได้นวดนะคะ มันก็ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ติ้มสนุก อ่า ต่อไปเป็นเนื้อปีโป้ ที่ดัดแปลงมาจากเจลลี่นะคะ ดัดแปลงง่ายมากๆ มันจะต่างกับเจลลี่นะคะ เจลลี่มันจะ เนื้อแน่นกว่า อันนี้มันจะเหลวง่ายกว่า แล้วก็ ยืดแล้วนิดเดียวแล้วก็ขาดแล้วนะคะ เนื้อมัน แบบ ดื้อๆอะค่ะ คือ มันดื้อๆประมาณที่เราคิดคือ เนื้อมัน กระเด็นออกไปเป็นเศษเล็กๆอะค่ะ แต่ว่า เจลลี่มันจะไม่กระเด็นนะคะ นี่ อันนี้ไม่สอนนะ ต่อไปนะเป็นสูตรสุดท้ายแล้ว สูตรใส่กิ้ง แน่นแน่น คือที่จริงนะคะ เราทิ้งมันมานานแต่ที่นี้มันมีฟองเพราะว่า ตอนจริงอัดเสร็จแล้วนะคะ แต่มันมีข้อผิดพลาดนะคะ นิดนึงก็เลยต้องมาอัดใหม่ นั่นนะติดมือเหมือนกันอันนี้ คือเราทำเหลวไปอะค่ะ ใครอยากให้สอนส่วนไหนก็บอกได้เลยนะคะ ใครอยากให้สอนส่วนไหนนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยว วิวจะมาสอนให้นะคะสำหรับสูตรที่ บอกนะคะว่าสอนได้ ถ้าสูตรไหนเราบอกว่าเราจะไม่สอนนะคะ แล้วมีคนขอมาก็จะไม่สอนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้ามีอะไรผิดพลาดในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ สามารถติดตามหรือมาพูดคุยกับเราได้ใน Facebook หรืออยากจะสั่งสกุชชี่สั่งสไลม์นะคะ ถ้าเราเปิดรับออเดอร์นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับนะคะ มาสั่งได้ที่ Facebook Viewvi and Bambi Channel หรือถ้าใครนะคะ อยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสกุชชี่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสไลม์หรือเกี่ยวกับว่าเราจะมาสอนอะไรส่วนนั้นนะคะ ติดตามได้ใน Instagram นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ มีอะไรผิดพลาดขออภัย บ๊ายบาย